รีโมทมานะคะเนี่ยรีโมทโน่นรีโมทมาน้องเพชรน้องเพชรรีโมทมาเร็ว เพชรจ๋า รีโมทมาให้ยายกดปกให้ดูลูกมา ตรงนั้นนะเดี๋ยวรีโมทมาลูก มา
กบ กบเขียวหรอกกบเขียวอยู่กับอาร์ต
โอ้เก่งมากเอ๊ะ กบเขียวนะ
เขียวขัน
จ้าได้ยายกดให้ค่ะกบเขียว กบเขียวนะ
ตาก
จ้ากบตัวไหนลูกกบตัวไหนบอกมา
ไม่นี่จานี่ น้องน้องหนัง
ไหนไหนไหน
นี่ลานี่
อ๋อนี่หนอนนี่หนอนเหรอคะ
น้อง
โอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้อะไรคะ แอปเปิลค่ะ นี่แอปเปิลนะ อันนี้ร้องเพลงร้องเพลงกินแอปเปิล อร่อย อร่อยไหมคะอิ่มเพราะเอามาแล้วมาแล้ววันนี้จะกินอะไรดีนะ วันนี้กินอะไรเนาะ กินแอปเปิลอ้ำอ้ำ
แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย ตำรวจมา police police มาตำรวจมาตำรวจจะกินอะไรอะ องุ่น เออ อร่อยไหมถามตาดิฮะอันนี้ใครอะขโมย ขโมย ขโมยใส่หน้ากากด้วยจะมากินองุ่นด้วย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยอ้าวตำรวจกับโจรอยู่ด้วยกัน นี่นักร้องกับแดนเซอร์อยู่ด้วยกัน ฮึดฮึดฮึด โอ้ยตำรวจวิ่งอ้าวโจรไล่ตำรวจอ้าวเลยตายแล้วตำรวจต้องวิ่งไล่ โอ้ยชนเลยชนองุ่นเลย อ้าวอันนี้ใครอะลูก ฮะ อันนี้หมา หมาทำอะไรอยู่นะ หมาทำอะไรอยู่นะ หมาวิ่งไล่นักร้องแล้ว โทรหาตำรวจก่อน คุณตำรวจครับ มาช่วยด้วยครับหมาวิ่งไล่กัดผมครับ ไม่ตายแล้วตายแล้วกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน โอ้ติดคอเจ็บคอ เจ็บคอไอ ต้องไปหาหมอนะนั่นไงคุณหมอมาเลยคุณหมอขับรถมาแล้วลูกนั่นไงนั่นไง เจ็บคอคอแดงเลยเห็นไหมน่ะ
คุณหมอคะ
โอ
วันนี้ห้นูนอนไม่ค่อยจะหลับ
คุณหมอทำยังไงให้อ่ะโอ้เจ็บเข่าโอ้ไฟไหม้ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไฟไหม้ เอานักดับเพลิงมาแล้วโอ้ ว้าวว้าว ว้าว โอ้โหขึ้นต้นไม้ ฮะ เป็นนินจา อวกาศโอ้เจ็บเลยเข่าเจ็บเลยไหมเป็นแผลเลยเรียกคุณหมอมาแล้ว คุณหมอคนสวยมาแล้วฮึดฮึดเดินมาทำยังไงเป็นอะไรคะ เดี๋ยวรักษาให้นะคะฉีดยาให้ หายเลย หายเลย กลับไปเต้นใหม่แล้ว ร้องเพลงแล้วทีนี้ Where are you Where are you ฮะ เต้น แดนเซอร์ เอา แดนเซอร์เต้น one two three one two three four five
ผมชอบแบบ หนูอยากไปเซเว่นไหมคะ
เตะบอลแล้วเอ้ยฝนตกด้วย เฮ้ยเอ้ยเอาไปกองก้นใส่กล่อง
ก็จะกองดาบจบกอง
นักหางเคียงไงไปกองดักใส่กล่อง
พอตกก่อนเข้าไปแน่นตกก่อนแน่น
มันใส่กางเกงอยู่ค่ะติ๊ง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 
ก่อนแน่นๆมันจะตก
ติ๊ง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  อ่ะเต้นหน่อยนะใส่เอวหน่อยจ้าตึงตึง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 ไม่เห็นนานแล้วนะจ้าตึงตึงจ้าตึงตึงจ้าตึงตึงมันก็จ้าตึงตึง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 เอาใหม่สิเอาใหม่สิจ้าตึงตึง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 แล้วก็จ้าตึงตึงจ้าตึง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 แล้วก็จ้าตึงตึง ตึงแล้วก็จ้าตึงตึง
อ้าว
อ้าว กระโปรงมันเข้าลูก หายแล้วค่ะหายแล้วคุณยายทำให้แล้วค่ะเอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยจ้าตึงตึงจ้าตึงตึงจ้าตึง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 แล้วก็จ้าตึงตึง ตึงแล้วก็จ้าตึงเอ้าไปจามใส่ลุงวิทย์สิลูก จามใส่ลุงวิทย์สิ จ้าตึงตึงก็จ้าตึงตึง ตึงตึงจ้าตึงตึง
เอาหวีผมให้ลุงหน่อย หวีผมนะคะ
หวีผม
เป่าด้วยเป่าผมด้วยทำไงเป่าผม เป่าผม
มือเท้า
เอามือเท้ายังไงเป่าเป่า
มือเท้าแล้วก็เป่า
กดใดด้วยนั่น
กดใด
เห็นว่า เออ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 
แห้งหรือยัง
แห้งยังคะ
แห้งแล้วก็หวี หวีหวีหวีแล้วก็ยางมามัด
เอาแต่งหน้าทีนี้แต่งหน้า
แต่งหน้านะ
เออ
ตา
แต่ง
แต่งหน้า
ด้วยตาปลาด้วย
เออ
เออเออแต่งหน้าเลย
หลับตาด้วยแต่งหน้าหลับตาด้วยทาปาก
เออหลับตาแล้วอ๋อ
ด้วย บอกลุงวิทำ ด้วย
ตับ เจ็บ
สวยไหม ลูกโป่งแตก โป่งแตกระวังระวังนะ ระวังนะนั่นไง ล้มแล้ว ร้องไห้เลย ลูกโป่งไปแล้ว ลูกโป่งไปเลยไปเลยนะลูกโป่งไม่ต้องกลับมาเอ้า ได้อีก3ลูกเลย <laughs> หมองนอน หมองนอนอยู่หลัง ฮะเสียงอะไรอ่ะ เสียงเขาถ่ายรูปเหรอ ฮะ กล้องเหรอ
ฉีดยาก่อนนะคะฉีดยาก่อนนะคะฉีดไหมคะ ฉีดเจ็บไหมคะ ฉีดเจ็บไหมคะ
ยา
ลุงง่วงแล้วนี่ ไปนอนหน่อยนะ หอมแก้มกันเลยจะไปนอนแล้วเร็ว เร็ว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 
มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ได้
เล่า
คอขวดคอ
เล่า
คอควายเข้า
หน้า
คอคนขึง
ทั้ง
คอละคังข้าง
ฟ้าเอาลูกจุ๊บหน่อยลูกจะไปนอนละ
งูใจ เอา
เอาจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกัน
ทำไม จอจานใช้
เอามาจุ๊บหน่อยจะไปนอนแล้วเร็ว
ชอชิงตี
เอาเร็วๆจะไปนอนแล้วจะไปนอนแล้ว
ชอช้างวิ่ง
เอาจุ๊บขึ้นจุ๊บขึ้น
ชอช้างวิ่ง
เอาจุ๊บขึ้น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 
ไม่
ไปยังไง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 
ไม่ คอควายเข้า
ไปนอนก่อนนะคะ
คอคนขึง
ใครจะไปนอนด้วย
คอละคัง
อะไรจะ
นอนด้วยจ้านะ
ใครจะไปนอนด้วย
ไม่บอกไม่ไป
ไม่ไปนะอย่าไปนะบอกพลอยก่อนพลอยอย่าไปนะ
บอกกันด้วยนอนกับ
ให้ลุงวิทย์นอน
ลุงไปนอนกับลุงวิทย์นะคะ
ให้ นอนกับวิทย์
เอาไงก่อนหนูไปนอนกับลุงอาร์ตที่นะคะ
นอนอาทิ
อ๋อจะไปนอน
หนูจะไปนอนหรือจะไปกวนคะ
นอน
นี่กวนนอน
ไปแล้วคำว่าอาชีพไปแล้ว มามามานี่
แมวเป้าพอไปลงมาแมวเป้า
สวนกันไปแล้ว สวนกันไปแล้ว
ลุงจะไม่ได้นอนไม่ไปแล้วมาลุงจะไปนอน
สวนกันไปแล้วบัดนี้
อีกชั่วโมงหนึ่งอีก2 ชั่วโมงลุงจะลงมานะคะ
ไหน
อีก2 ชั่วโมงลุงลงมานะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
หนูห้ามนอนนะถ้าหนูนอนลุงลงมากวนนะคะ
ค่ะ เอ้ย เอาอะไรอะลูก ไหนน้ำหนูอยู่นู่นลูกน้ำหนูอยู่นู่น อันนี้น้ำน้องพี่พลอยน้ำหนูอยู่นู่นลูกนี่ไงนอนอยู่นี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 ่เออนอนอยู่นี่ เออนอนอยู่นี่นี่แหละของหนูอ่ะ อย่าไปแย่งพี่เขา อันนั้นของพี่พลอยลูกอันนี้ของหนูเนี่ยสีนี้ของหนูเนี่ย สีนี้ของหนู อย่านะ อย่านะอย่ามีอารมณ์นะ <laughs> ไหนลูก อ่ะ ขอหน่อย
ไม่เอา ดูนี่
<laughs> เออขอโทษแล้วเดี๋ยวโอ้ยน้องขอโทษน้องขอเอาให้น้องหน่อยน้องขอแล้วลูกเห็นไหมน้องขอเมื่อกี้นี่เอาให้น้องหน่อยนะ
ไม่
เอาไม่ได้ นี่ไงขอเอาเปลี่ยนกันหน่อยได้ไหมคะเอาเปลี่ยนแล้วนั่นไงโอ้ยขอบคุณค่ะ เห็นไหมเก่งมากพี่พลอยเก่งมากน้องเพชรก็เก่งค่ะ อ่ะอุ๊ยน้ำเข้าด้วย สวัสดีวันสงกรานต์จ้า จ๋า อะไรลูก ดูพี่พลอยทำ พี่พลอยเล่นน้ำ จ๋า
อะไร
ออกหน่อยออกตรงไหนอะลูกออกตรง
ตรงนี้
เฮ้ยยายง่วงนอนแล้วนี่ ยายง่วงนอนแล้ว ยายง่วงนอนแล้วจ้า กล้องทำไมแจ่มจังเลยกล้องอะ กล้องทำไมสวยอย่างนี้กล้องเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย 4 โมง พ่อขึ้นไปนอนแล้ว ลุงนาอาร์ตขึ้นไปนอนแล้ว ลุงวิทย์ไปนอนท้ายสุดหมู่ ทีนี้แม่จะตื่นแล้วบัดนี้ ลุงวิทย์นอนแล้วลูก ลุงวิทย์ไปนอนแล้ว
อ้าว
อ้าว อ้าว
จะทำนี่
เอา เอา
อาชีนอน
อาชีนอนแล้ว อาชีนอนแล้ว พ่อนอนยังลูก แม่ล่ะ แม่แอนล่ะ แม่แอนตื่นยัง โอ้ย น้ำไหลเข้าคอหมดแล้ว กาแฟอะไรกินแล้วง่วงนี่ยาย ยายบี กินกาแฟแล้วง่วงเลย